สูตรธรรมดาไม่ใช่สูตรนี้
ฮะ
สูตรธรรมดา
ยศอะไรครับ ยศอะไรครับ
ผม ใจจิรศักดิ์ ทองศรีครับ ตำแหน่ง เจ้าที่ให้ทางมีและความเร็วครับ แต่ตอนนี้ผมมาต้องมาทำภารกิจ อันใหญ่หลวงคือต้อง ทำกับข้าว
หน้าที่อันใหญ่หลวง
ใครจะนอนนะเปิดเพลงนี้
ใส่
โอ้มีห่อกลับไปกินที่กรุงเทพอีกโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
สุเด็ดนี่อะไรครับเนี่ย ฮะ
ข้าวโพดต้มข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้ม
ลงเนี่ยจวบเดียวเนี่ย
ลวกเลยงั้นเดี๋ยวทอดแป๊บเดียว
ลงจวบเดียวเลย
เอาลวกก่อนแล้วก็ไปทอด
ผู้กองฉลองยศเมื่อไหร่ครับ
ฮะ
ฉลองยศเมื่อไหร่ครับ
ยังใจเย็น
โอ้โหมาสองรอบรีบ่ถ่ายสองรอบเลยแสดงว่าคนอยู่นี่เขาถ่ายทั้งวันใช่ไหม
นี แม่ครัว ครับ ผมเป็นตากล้อง
ไอ้ออฟกับไอ้เขียวจะเลยจะมาไม่ได้เลยนี่
นี่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ไม่ทำอะไรครับ
ไว้ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไว้ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ
จ้ะ ลงแบบนี้มันทอดได้เลย
คนนี้
ทอดเลย
นี่
ทอดเอาผิวมันกรอบอย่างเดียว
งานนี้ตากล้องอยู่
อ้าว ไก่อันนี้ทำไมเนื้อมันหายไปไหนเนี่ยเอกทำไมเหลือแต่กระดูกล่ะ
อันนั้นคือว่า
แกง
รอดูก่อนรอ
แกงอะไรเนี่ย
เขียวหวานเขียวหวาน
ไก่ อันได้ ผู้กองเนาะ
แสดงว่าไอ้ของไฟของมันเลย ไอ้ของไฟของมัน
นี่ ฝั่งแกงเขียวหวานก็เป็นผู้กอง ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นโจร เนี่ย
ตอนนี้กัดน้องไปชอ
กัน เอาเสื้อแดงดิ
เอ้ยไม่ใช่
มาได้ยังไงเนี่ยเสื้อแดงอ่ะใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เสื้อดำไม่เห็นเลยว่าใส่เสื้อดำอยู่เนี่ย
อ๋อนักรบดำมานี่อยู่นี่เองครับนักรบดำ
มือไม่ได้ถือปืนครับถือตะหลิวครับ
นี่แหละที่เขาประกาศหาเนี่ย
มิด นะ เอก
ครับ
ซูม
เอาแล้วไม่ตักเหรอ
เข้ากับบรรยากาศเพลงน่าดู โอ้นี่มันสนุก เออ
ในการทอดไก่มันต้องนี่นะมัน
เออ
ต้องจู่โจมนะ
อ่า
ถ้าเกิดอย่างนั้นไก่ไหม้นะไม่ได้นะต้องจู่โจมนะครับ
ครับ จู่โจม
บางทีถ้าไก่มันแบบว่ามันหนีเรานะครับ เราต้อง จับมันให้ได้นะครับ
ครับ
ครับ
โห
เพราะฉะนั้น
มันเป็นอย่างนี้เลยครับ
มันเป็น ศิลปะในการ ทอดไก่ทุกอย่างนะครับ
วันนี้เรื่องใน วันโลกอะไรวันโลกาอะไรครับเนี่ย วันโลกาอะไรครับเนี่ย ฮะ
ใส่ถ่านไปแล้วครับ
วันโลกาอะไรครับ
อ๋อนี่คือว่า
อะไรนี่ครับ น้ำยา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ใต้ครับ
ตัวท้ายปีเก่าต้นน้ำไหน
น้ำยาใต้ครับ
น้ำยาใต้
น้ำยาใต้ครับ
ไทยทำ
เจอครับเด็กยะลาครับเด็กยะลา
ยะลา
ปิวปิว ปิว
ฮิฮิ
ปิวปิวปิว
หลบหลบ
ปิว
หลบหลบต้นมะม่วงหน่อย
จะพี่ปิว
ชื่อปิวนั่นแหละ พ่อก็ชื่อปุ๊ก ปุ๊กระเบิดขวด
เป็นเหมือนเมฆลอยไปในฟากฟ้ากว้างไกลตา ไม่หวนหา ลมยังพา เมฆลอยเลื่อนลอยไป ดังฉัน มั่นหมายและปองเธอ เธอรักหมดใจ
โอ้เมียทหารมันนอน มาทำอะไรแอบทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
รักมากแค่ไหน
งานที่ทหาร
เอ้ยตกลงทอดไก่เป็นมันไปไหนหมดวะเนี่ย
ซูม
เหมือนโขกเลยว่ะ
เหมือนทอดทิ้งไงไม่รู้นะ ทอดเสร็จก็ไม่เห็นเหลือเลย
อันนี้ทำอะไรอะไรเนี่ย
อันนี้ไอ ปลาเส้นของพี่บุ๋มเขา
ปลาเส้นของพี่บุ๋ม
ไม่ใส่นี่เหรอ
อะไร
อะไร น้ำตาลใหม่
ใส่แล้วเอาน้ำใสแล้ว กระทะมันก็ไม่มีแล้วเตาก็ไม่มี
โอ้ลืมป้าดับไปเลยเนี่ยป้าเจ๊ใหญ่
สาถือร่อน
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ของบ้านนี้
จับจังเลยนะภาพอ่ะ
ผมถ่ายวิดีโอเลยพี่ พี่ไปดูใน YouTube ของพี่ <laughs> YouTube เจ๊ทำอะไรครับเจ๊
เอาทุกช็อตจริง
คน ชิมดิหน่อยไหม
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าเกิดไอชีวิตปลดก็เรียบร้อยแล้ว
ย่างหรือเปล่าวะ ย่าง
หรือจะเอา
อร่อยวันนะชาติ
ฮะ
แต่อร่อยมากวันนี้ไม่เป็นขนมแบบน้าออทำหรอวันนั้นอ่ะ วันนั้นไอออมันทำขนม
หวานนะ
มันอยู่ในห้องนั่นแหละ
มันเหยินมันเหยินมันเหยิน มันเหยิน <laughs> นี่อะไรเนี่ย
สกาย
แชท
สกายเหรอ
สกาย
สกายสกาย
สกายเหรอ